สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ Kankrao-hom Channel ได้เลยนะครับ
ไม่ได้ให้ดูบรรยากาศ ตอนปั่นกลับนะครับ ให้ดูตอนเสร็จตอนมาถึงเลยแล้วกันนะครับ มาฮอดโดนมาเนี่ยถ่ายโดนมาเนี่ย มือนี้บ่มีนกแก้วเนาะ เพีย มือนี้บ่มีนกแก้วเนาะ มีบ่ อ้าวไม่มีนะครับ วันนี้ไม่มีนกแก้วนะครับ <laughs> มันสวยแล้ว ผู้ใหญ่บ้านคล้องสิกินล่ะ อ่า วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะครับ วันนี้น้องกุ้งหัวหน้าการเงินนายฉลวยนะครับ เป็นเจ้าภาพ นะฮะ <laughs> อย่าเฝ้าว่าไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิสะเทือน <laughs> นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้นำทีมอย่างพี่แอ๋นะครับ อ่า อีกอย่างอีก อ๋อพิซซ่าครับพิซซ่า ดูนะครับทีมงานผมนี่ ให้กินซื้อพ่อนะครับให้พ่อพร้อมนะครับ เอ้าขึ้นผู้การขึ้นได้หลายห่อเนี่ย ว้าว <laughs> ดูครับทีมงานผมนี่ ให้กินซื้อพ่อครับต้องให้ห่อพร้อมนะครับขั้นสันขั้นสันเสียครับขั้นสันเสียครับ
ไว้เอี้ยน
วันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับอ่ากิน
ชมรม
กิน กินเจ็ดจ่ายหนึ่งนะครับ กินเจ็ดจ่ายหนึ่งนะฮะ โปรโมชั่นพิเศษ กินเจ็ดจ่ายหนึ่งห่อด้วยนะครับ แสงของไอ้ของไอ้เท่าไหร่
ทั้งว่า
<coughs>
ใส่ใส่
หมด
L ใส่ M เนี่ยใส่ L ใส่
เออ
S ยังเนี่ย
หมดแล้วเนาะ ก็ เราไม่ให้มีปัญหาในเรื่องการทำบุญนะครับ ที่นี่เราใครปรารถนาจะทำบุญเรารับหมดนะครับ เออนะครับ ไม่ต้องไปทำบุญที่วัดนะครับทำบุญกับเราได้เลยนะครับ เรากินหมดนะครับ
ของผมหนึ่งอ๋อใช่ครับ
ของ
ของ
ของบวกกัน นม ครบบนหลังของไอ้อาสองอัน
ครับ วันนี้ต้องขอบขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพนะครับขอบคุณอ่า
ไอ้ไอ้ซอสเดี๋ยวได้บนซอสแบงค์ซอสนี่นะ เอาซอสซอสนะครับ
ขอบคุณน้องกุ้งนะครับ เจ้าภาพ เห็นบอกคน คนเราถ้ามีเมียซื่อสัตย์มันดีเบิดนะอ่า <laughs> นี่ เมียผมเมียผมก็
เจ้าซื้อสัตว์อ่ะ
เมียผมก็ซื่อเมียผมก็ซื่อสัตย์เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับ
โอ้บอลบาทเนี่ย
ครับ ยังไง
ซอสซอสนี่ซอสนี่
<coughs> ได้ครับ เออได้แล้วได้แล้ว
แบงค์ซอสอะไรแม่น
เออ
โอ้
<coughs>
ได้ทั้งอิ่มได้ทั้งสุขภาพด้วยวันนี้
ได้ทั้งอิ่มทั้งสุขภาพได้ทั้งได้ทั้ง ได้ทั้งครอบครัวครับ อิ่มด้วยสุขภาพด้วยครอบครัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณทีมงาน
ไป
รักชมรมจักรยานธกสอุบลราชธานีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอายังไม่โอนให้
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่องกันเกาหอม Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของของกันเกาหอม Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ